อันเดียวปูเดี๋ยวผมตั้งขากล้องกันปู อัน วิ่ง วิ่งสี่วิ่งเก้ากับสี่เห็นบ่ปู
แม่นน่ะมันมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเก้ากับสี่
โอ้เก้ากับสี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างที่ปู
สี่สี่เก้าตัวเดียวเลยตัวนักล่าง
โอ้เดี๋ยวปูผมหาสมุดก่อนครับ ผมบ่ว่าบ้านปูขิบ่โทรมา ก็เลยบ่ได้เตรียมสมุดไหมครับ อันวิ่ง
สี่เก้ากับสี่มันเป็นหลักหน่วยบน แต่ว่าล่างกับไทย
วิ่ง อัน
สี่เก้า
อันวิ่งบนนี่เก้ากับสี่เห็นบ่ปู
แม่นล่ะหลักหน่วยมันเด้อเก้ากับสี่บน
เอาเก้า เก้ากับสี่นี่เป็นหลักหน่วยเล่นบ่ปู
เห็นบ่ว่าหันหกหลักหน่วย
ครับโอ้เก้าเก้ากับสี่เป็นหลักหน่วย
บ้านหกบ้านป่านนี้เก้ากับสี่
เอาขั้น ถ้าวิ่งก็วิ่งเก้าบ่ปูวิ่งเก้ากับสี่
แม่นน่ะเก้ากับสี่หลักหน่วยมันวิ่งเก้ากับสี่บน้
โอ
ล่างกัน ล่างนี่ เก้าสุดแต่ว่าแฮงเอา สี่เก้าตัวเดียวล่าง
เอาจับคู่บนนั่นที่ ปูให้ตะตองวดหันกับปูก็ให้สี่เก้าเก้าสี่นี่ล่ะปู
นั่นแหละอันมาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็เลขล่างเก้าเก้าโตนี่ก็บ่ผิดจักงวด
อืมครับ
หลักสิบมัน
เอา เอา
สอง หลักสิบล่าง2 4 5
อันเดียวปูเอาเลขติด อันเอามาครบบนก่อนปู
โอ้901
901ครับ
4675
อืม 9014มันบ่ปูบัดนี้
นี่ค่ะ9014675
4 6 7เอาเขียนผิดหกเนาะปูเนาะหก
675
ครับ เอายังมีหายบ่ปู
เออ
มาเอามา
มันต้องหอดตะเจ็ดหอดตะเจ็ดก็พอแล้ว
มาครบบนคือหลายแต่ปูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดโตคนที่ปู
เจ็ดบ่9014675
โอ้หกนี่บ่แมน
9014675
ครับเดี๋ยวผมเขียนใหม่ปู เดี๋ยวผมเขียนใหม่ 9 0 1 4 4แล้วก็6เนาะปู
4 6 7 5
4 6 7 5
เอาตั้งหอด7เอาตั้งหอด7นี่ก็พอแล้ว
อ่ะหานี่ตัดเล่นมาปู
มันมาหอดปีจะเทียนนะ
บ่ฮอดหาจักเที่ยเนาะปู โอ้เสร็จ
เอา เก้ากับทีไว้ลักหน่วยมันเบิดหัน
โอ้9กับ4เป็นหลักหน่วยเดี๋ยวผมเขียนใหม่ปูผมขีเขียนใหม่
9กับ4หลักหน่วย เอา 6 4 6 4 9 4ก็ออกน้ำกันกรอบเด้อ
ครับ ครับเอาปูจับคู่บ่6 4 9 4นี่
มันออกน้ำกันกรอบ
6 4
4 9 4
6 4 9 4เดี๋ยวผมเขียนใหม่6 4 9 4เอาอันปูคือว่าอัน9กับ4เป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยเนี่ยเรียกว่าเอา6 4 9 4เนี่ย มันออกน้ำกันกรอบ9 4
โอ้อันแบบว่า มันมาได้ทั้งหน่วยทั้ง10ตัวนี้
มันออกน้ำกันกรอบเนี่ย
โอ้ครับโอ้มานำกันได้ เพราะว่าเลขติดมันมี
เอาหลักร้อยมัน0กับ7
หลักร้อย หลักร้อยคือ0กับ7
นี่แหละอยู่หันละวิ่งออกอยู่หันละ
โอ้หลักร้อยหลักร้อยนี่คือ0กับ7ให้ว่านี่มาครบบนเนาะปูเนาะ
บนคุบบน
ครับมาครบบน
มาหัน มันมาเป่าหนึ่งซื้อเด้16มันถือแล้ว หกไข่
ครับมันมาเป่า1 1
นั่นเดี๋ยวมันบ่พี่จะแค่รอการสูตรเงิน6
6
5 6ตัวนี่
ครับ
บัดปี อันนี้กันเนี่ยสูตรนี่สูตรเลขล่างนี่
อันบ้านในล่างตัวใดปูล่าง
หลัก10 2 4 5
หลัก10นี่คือ2 4 5
หลักหน่วย9 2 5ล่าง เก้าสุด
หลักหน่วย9 2 5ที่ปู
แม่นล่ะบ่พี่จะแค่เราเก้าตัวเดียวหันหลักหน่วยมันน่ะ
โอ้อันนี้คือหลักหน่วย ขั้น
มันพี่จะงวดดอก
อันขั้นจับคู่นี่มันคิดได้9คู่ตัวปูนี่
นั่นล่ะกูให้เก้าให้ที่เก้าตัวเดียวหันเน้นๆหัน
เอาล่างกับ4 9บ่ปู
นั่นแหละมันมากันเนาะ
ถ้าจับเต็ม
4 9 4 9 5 9 2 9ล่าง
ชุดมันก็ได้9คู่เนาะปูเนาะ
นั่นแล้วปูเน้นให้เก้าตัวเดียวอยู่หลักหน่วยมัน
ถ้าวิ่งก็วิ่ง9บ่ปู
แม่นละวิ่งเก้าแล้ว
วิ่ง9
2 9 4 9 5 9ล่างเท่านั้น บ่ผิดดอก
ครับ
นุ่มเงาเบิดปีนี้เบิดปีนะสูตรนี้มันยังอยู่สูตรเดียวนี่แหละ
โอ้สูตร อันสูตรล่างนี่หมดปีนบ่ปูนี่สิบ่
เบิดปีเงา
เอ้า ปูสูตรล่าง
หลายสูตรอยู่มันลงเก้าหลักหน่วยบัดสูตรนี่ก็สูตรหนึ่งนี่ก็เก้าสูตรสองก็เก้าสูตรสามก็เก้าสูตร สี่นี่ก็เก้า
โอ้มันเด่นที่เก่า
เก้าหลักหน่วยตัวเดียวเลย
ครับโอ้เด่นที่เก่า
หาซื้อลอตเตอรี่ไปรถ
เอาขั้นว่า
49 ตัวเดียว
เอาขั้นว่าหลักหน่วยปูคือจับคู่ให้ผมคืออย่างนั้นเก้าสี่สั่นมันต้องสี่มันต้องสี่เก้าตัวปู
มันก็ที่เก้าแล้วล่ะบอกที่เก้าที่
เอาแม่นบ่ปูโอ้ยขอโทษ <laughs> โอ้ผมผิด
ไม่หลายจัง
โอ้ผมผิดเองปู
บอกที่เก้าตัวเดียวเป็นไงบ้าง
โอ้ปูบอกสี่เก้าที่ผมผิดเอง
นั่นแหละ49ตัวเดียวล่ะเน่นๆหาซื้อลอตเตอรี่ไปรถ
อืมครับ โอ้แต่ผมสิจับคู่ให้เต็มผมมีจับเต็มชุดให้ FC รถแต่ว่าปูฟันธงตัวเดียวคือสี่เก้า
เออนั่นจับไว้รถนั่นเก้าโตนั่นบ่ผิดจักงวดหัน
อืม
เห็นบ่หัน ลักทิพมัน134
ครับ
70นั่นเห็นบ่มันออก17
ครับ
นี่ก็790นี่คือกัน369ออกจากเก้าบ่ผิดจักเทื่อ
อันสูตรล่างนี่คัดจับเต็มชุดนี่สิบ่ผิดจักงวดบ่ปู
บ่ไปนั่งเฒ่าเลย
<laughs>
นั่งเฒ่าเลยไปบ่มีที่นี่บ่ถือเลขเด้อไปถือหนีจากนี้บ่ถือเลข
อ๋อ ครับอืม
นั่นแหละมันบ่ผิดจังหวัด
โอ้สูตรล่างนี่คันจับเต็มชุดนี่บ่เต็มบ่ผิดจักงวดบ่ปู
บ่ผิดจังหวัดเลยนั่งเฒ่า
โอ้ครับเดี๋ยวผมจะจับเต็มชุดให้ FC เพิ่น
เฮ็ดจังหวัด 90 90ปูก็ถือ90เห็นบ่
ครับแม่นแม่นอยู่ปูอัน90นั่นปูถือ แม่นอยู่
นี่มัน90ตัวเดียวคือบ่เห็นบ่ออก90
ครับแม่นอยู่ปู อันว่า
นั่นเดียวยังซี่แหละงวดนี้กันนี่49ตัวเดียวเน้นๆซื้อลอตเตอรี่ไว้ปูซื้อแล้วลอตเตอรี่แล้ว
ปูซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน
49ตัวเดียวแล้วเน้นๆแล้ว
โอ้ปูคือมัก49
<laughs> ที่เก่าเด้อจะไปหาเอาตัวอื่นเด้อบ่ถือเลขเด้อ
ผมอันผมได้ลอตเตอรี่4ใบแล้วผมได้70โอ้07แม่ปูแต่ว่าสูตรบนแต่ว่าสูตร
มันบ่มีล่าง
ล่างแต่ว่า
ไปข้างบนว่าบูไปข้างบนข้างบนยังก็บ่มีติดที่กับเก่าอยู่อีกแล้วบ่ถืออีก
แต่ว่ามาครบบนของปูนี่มีที่07นี่
มีอยู่แต่ว่าแห่งชุดลำเงยบนมัน4กับเก่า มันบ่ผิดจังหวัด4กับ9ทำงามเด้อเขียนไว้รถบนหลักหน่วยบน9กับ4
ครับผมเขียนไว้แล้วปูแต่ว่าผมสิลอกใหม่อยู่
นั่นแหละครับบ่มีสองโตนก็บ่ถืออีกบนน่ะ9 กับ4
ครับ
โอ้ปู่เห็นหลายสูตรมันลงตัวนี้ปั๊บ
แสดงว่าทุกสูตรนี่ต้องมันเด่นเก้าหมดเลยบ่ปู่
เก่าวัดเด่นแหลดเลย
โอ้เฉพาะลางเด่นเก้า
เรียกลางแห้งเก่าครับแห้ง49ตัวเดียว
ครับ
นะมีเท่านั้นละเอา
ครับกรารนมัสการปู่ครับผม
เป็นพร
เอาพี่น้องแอดขีได้เขียนไม้หลอกไม้เด้ออันนี้เพราะว่าเขียนมาฝ่าๆเพราะว่าปู่กับเว้าเร็ว เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ แอดได้เขียนไม้หลอกไม้แล้ว เพราะวันฝ่าวตอนปูโทรมา ปู่ 38มาครบบนนะพี่น้องขั้นบ่มักปูจับคู่ให้เฮาก็จับเอา อันนี้มาครบบน ปูว่า มาครบบนว่าซั่น9 0 1 4 6 7 5ส่วนเลขวิ่งนี่วิ่งบนนี่ปูให้วิ่ง9กับ4 9กับ4ปูมาจับคู่ให้ตา6 4 9 4ได้อพี่น้องเด้อ นี่มาครบบนถ้าบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับคู่เอา จับคู่เอาอยู่ใน7ตัวนี่พี่น้อง แต่ว่าปูบัดตัดหาบัดนี้ปูตัดหามันก็เหลืออยู่6ตัว ปูว่าหาบ่เอาว่าซั่น พี่น้องมักก็จัดได้เด้อ นี่หานี่ ปูบ่มักปูบ่จับ เฮาก็จับเอาอยู่ใน6ตัวนี่0เอ้ย9 0 1 4 6 7นี่ จับเอาวิ่นเอาอยู่ในนี่มาครบบนพี่น้อง ปูมาจับคู่ให้แต่แค่6 4 9 4 2คู่2หางตัวนี้ ปูจับคู่ให้ ถ้าบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอานี่ล่ะมาครบบนนี่ ที่นี่ก็มาเบื้องล่างบัดนี้พี่น้อง ล่าง ปูมั่นใจคัก4สูตร5สูตรส้นกันที่เก้าเด่นที่เก้าพี่น้อง เบิ่งควบคู่กันไปนำ กับบน อันนี้หลัก10ล่าง2 4 5หลักหน่วย9 2 5แต่ปูให้วิ่งเก้าได้พี่น้องล่างวิ่ง9เพราะว่า4สูตร5สูตรมันส้นกันอยู่ที่เก้าได้พี่น้องได้เด่นที่9เด่นที่เก้าได้พี่น้องได้ ขั้นจับสูตรเต็มมันสิได้เก้าคู่ แต่ปูบ่จับปูฟันท่งให้เม็ดเดียวเน้นเม็ดเดียวคือ4 9พี่น้องนี่ ปูเน้นเม็ดเดียวคือ4 9แอดก็เลยมาจับคู่ให้เต็มชุด ให้เต็มชุดให้ FC เพราะว่าหลักหน่วยหลักสิบเพราะว่าตรงๆก็ต้องกลับนะพี่น้องตรงๆไม่ต้องกลับเพราะว่านี่ อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วย ก็เลยมาจับคู่ให้มันได้เต็มชุดเก้าคู่นี่ 59 52 55 49 42 45 29 22 25 ตรงๆ ไม่ต้องกลับ มันก็กลับแน่แต่52 25นี่กลับตัวแล้วเด้อพี่น้องนี่52 25กลับตัวแล้ว ปูมันเน้นให้เม็ดเดียวคือ49เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปูมั่นใจคัก ปูว่าซื้อแล้วนั่งถาวรถว่าสั่นปูเป็นผู้เว้าเองเด้อพี่น้องเด้อ ฟังปูเว้าในคลิปออกก็ได้ เอาแคปหน้าจอครับผม อันนี้บนอันนี้ล่าง เอาปูสรุปให้แล้วทั้งบนทั้งล่างได้อพี่น้องเด้อ มาครบบนมาครบล่าง ปูก็ให้มาแล้ว เอาตามนี้ครับผม ให้พี่น้องมันๆแห้งๆปังๆกันสุผู้สุคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม